สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญกาล่านะครับ กาล่าภาพรวมใน สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คลิปล่าสุดได้ให้เป้าไว้นะครับ แถว ศูนย์จุดสามหก เนาะ ใครได้ short ทันก็มันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าหลุดลิฟต์ก็ลงเลยนะครับ หลุดลิฟต์ก็ลงเลยนั่นเองนะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับสำหรับกาล่าเนาะ รับขึ้นไปประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ลงมาก็ประมาณ หกพันหกร้อย เนาะ ก็ เดี๋ยวรอดูนะครับ เป้าเป้าแนวรับของกาล่านะครับ ก็เป็นเป้าสาย long ด้วย แนวรับด้วยนะครับ แต่ควรมี stop loss stop loss ยังไงก็คือตั้งซื้อไว้แล้วก็ตั้งขายไว้แล้วก็กดปุ่ม stop loss นะครับ ว่าอย่างเช่นซื้อ ศูนย์จุดสองเก้าสาม ก็ตั้งไว้ ศูนย์จุดสองเก้าสอง ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ stop loss ผมก็ไม่ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับ ก็อยู่ที่วิธีการเล่นของตัวเองด้วยนะครับ แต่ถ้าจะปลอดภัยก็ stop loss นะครับ สาย long นะครับ มีอยู่เป้าสองเป้ารับนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปไล่นะครับ รอให้มันลงมาก่อน ถ้าเกิดมันกลับตัวขึ้นมาอย่างเป้าที่เรา ตั้งเป้าไว้นะครับ ศูนย์จุดสาม ก็ใส่เลยนะครับ ลอง ศูนย์จุดสองเก้าสาม เนี่ย ประมาณนี้น่าจะลงสุดของมันก็คือ ศูนย์จุดสองเก้าสาม ถ้าหลุดไปไปมากกว่านี้ไม่ต้องไล่นะครับ หรือว่าถ้าขึ้นไปกลางๆเงี้ย แล้วบอกว่า มาไม่ทันนะ มาโดดเข้าแถวนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่ใช่เป้าหมายเราเนาะ เราต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรรอบหน้านะครับ ส่วนสาย short นะครับสาย short ไป take profit ที่ไหนเนาะ ถ้าถามว่าตอนนี้ก็น่าจะปิดได้แล้วนะ ศูนย์จุดสามแปด เนี่ย สามศูนย์แปด เนี่ย <coughs> แถว ศูนย์จุดสามสามศูนย์แปด เนี่ยปิดไปเลยนะครับ ถ้ามันลงมาค่อยว่ากันนะ สายลองลองขึ้นไปก็ได้ ถ้า short ลงมาแล้ว แต่ตอนนี้คือแถวเนี่ยมันมีแนวต้านอยู่นะครับ แนวรับอยู่ ก็คือปิดแบบไม่ต้องลุ้นนะครับ ก็คือปิดไปเลยนะครับกำไรแล้วก็ปิดเลยสาย short นะครับ อ่าสาย short ปิดแล้วก็กำไรนะ ก็มีแต่ long นั่นแหละนะครับ ในในในตอนนี้นะครับ ก็ดูจาก แท่งนะครับ อืม พอๆกันนะครับ เขียวขึ้นแล้วเหลืองลงนะครับ ก็ถ้าวัดจากโซนราคาเนาะ อันนี้ผมเพิ่งไปเจอมาเนาะ ก็ลองวัดดูนะครับเนี่ย มีการรับซื้อขึ้น มีการขายลงมานะครับ ก็ลองลองดูนะครับ มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเพราะผมเพิ่งใช้นะครับ แต่คาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นโซนราคาละกันเนาะ เป็นโซนราคาที่มีการรับขึ้นขายลงนะครับ รับขึ้นไป หกพันเจ็ดร้อย กว่ากว่าเท่าไหร่กว่าจุดหรือเปล่านะครับ ลงมาประมาณ หกพันหกร้อย ก็คือจุดที่ ศูนย์จุดสองเก้าสาม เนี่ยนะครับ ศูนย์จุดสองเก้าสาม นี่ ต้องรอดูสำหรับกาล่านะครับ ถ้าภาพรวมใหญ่ๆเลยนะครับ หนึ่งอาทิตย์เนาะ ไปดูหนึ่งอาทิตย์ก่อน นะครับหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ยังดูไม่ได้ดูหนึ่งวันละกันนะครับ ภาพรวมหนึ่งวันนะครับ เอาละกัน งานนี้นะครับ ก็คือกาล่านะครับในช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นจุดที่ อยู่กลางๆแล้วกันนะครับถ้านับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจุดสูงสุดเลยเนาะ จุดสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยแถวเนี้ยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดข้างบนเนี่ยถ้าดูภาพรวมของกาล่าคนที่ดอยข้างบนนะแล้วอยากจะสอบถามผมว่า ถ้าเป็นแนวคิดของผมเนี่ยมองว่ามันจะกลับตัวขึ้นไปง่ายไหมเพราะว่าจุดแถวเนี้ยคนดอยเยอะใช่ไหมครับส่วนจุดรับของก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับส่วนจุดรับของตอนเนี้ยก็คือลงไปไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากเท่าไหร่ก็คือลงไปแถว สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเนี่ย ไม่ลงไปถึงศูนย์นะครับ ถ้าถามว่าลงมาเก็บแถวนี้สักระยะหนึ่งขาขึ้นไปก็ไม่แน่นะครับก็เท่ากับว่าตอนเนี้ย จุดที่วิ่งกันอยู่ล่าสุดเนี่ยแถว ศูนย์จุดสาม เนี่ยถือว่าอยู่เกินเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ อยู่ใกล้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละยังถือว่าเป็นจุดไม่น่ารับนะครับไม่ละไม่น่ารับของนะครับ จุดที่น่ารับของผมพูดอยู่ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยเนาะกาล่าหลังจากมีการเท ก็คือถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด มารับได้เลยวันนี้ก็มีลูกศิษย์ที่เรียนกับผมนะเป็นสายที่โดดเข้ามาพอเหมาะตรงคลิปผมพอดีเขาก็ได้มาคุยกับผมเนาะ รับกาล่าตามคลิปเลยนะครับก็คือมือใหม่นะครับมาโผล่มาเจอกาล่าในคลิปผมแถวราคา ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับถือมาจนปัจจุบัน ศูนย์จุดสาม ยังไม่ได้ขายเลยนะก็กำไรมาเท่าตัวนะครับเนาะ ก็อันเนี้ยเป็นจุดที่ผมมองไว้ตั้งแต่แนวรับผมก็บอกว่าแนวรับนั่นแหละแต่ถ้ามันอยู่แนวขายผมก็จะเป็น สาย short หรือว่าพวกจุดขายนะครับผมจะไม่พูดถึงแนวรับเลยนะถ้าแนวรับผมจะพูดทีนึงก็ต้องเป็นจุดสำคัญเท่านั้นนะ เนาะจุดที่ว่ามันอาจจะมีโอกาสได้กำไรนั่นเองนะแต่พอดูรายวันนะครับสำหรับกาล่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกเนาะถ้าอยากได้ถูกนะครับให้เขาเทลงมาก่อนเนาะแล้วค่อยรับนะเดี๋ยวอาจจะกลับไปที่ ศูนย์จุดสาม ใหม่ในภายภาคหน้าเนาะ นั่นแหละ ก็กำไรหนึ่งเท่าตัวกลัวอะไรนะครับเราแค่รอเองนะครับเนาะถ้ามันไม่มาก็หาเหรียญอื่นเล่นไปก่อนนะสำหรับสายรับของนะครับนะ สำหรับกาล่าเนาะ ถ้าไปดูเดี๋ยวไปดูสี่ชั่วโมงนะล่าสุดมันเป็นยังไงบ้าง หลังจากว่าคลิปมานะครับ นี่ ก็ตามบิตคอยแหละบิตคอยพยายามวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างที่ผมบอกบิตคอยไปในคลิปก่อนใครยังไม่ได้ดูบิตคอยนะ อย่าเพิ่งดูกาล่ากลับไปดูบิตคอยก่อนบิตคอยจะวิ่งเก็บของอยู่แถวเนี้ยแล้วเดี๋ยวก็กลับขึ้นกลับขึ้นไปที่ข้างบนนะครับข้างบนที่ short ลงมากันนั่นแหละนะครับถ้าบิตคอยมันหลุดไปจริงนะครับมันต้องหลุดลงมามากกว่านี้นะครับก็คือเทโป้งเดียวให้ลงลิฟต์ไปเลยนะแถว สามหมื่นแปดพัน เนาะแต่ปัจจุบันยังไม่เห็นก็เลยต้องพูดอย่างนี้กันไปก่อนนะครับ สั้นๆกันไปก่อนนะครับ สำหรับบิต บิตคอยเนาะดูบิตคอยเสร็จกลับมาดูกาล่าก็ได้นะวิธี short นะครับวิธี short หรือวิธี long นะครับสาย future นะครับ ถ้าอยากแบบชัดเจนมากนะครับ คืออย่าไปเปิดเหรียญเล็กก่อนเหรียญใหญ่ ไปดูเหรียญใหญ่ก่อนนะ เป้าหมายเราอยู่ที่ บี ที ซี เนาะ ไปเล่น บี ที ซี เสร็จตั้ง stop loss แล้วรู้สึกว่ามันไม่ตัด stop loss เรา เราก็สบายแล้วกลับมาเล่นเหรียญเล็กได้นะครับ แต่อย่าไปเปิดหลายเหรียญนะครับ และอย่าเปิดเปอร์เซ็นต์มากนะครับ เนี่ยหนึ่งพอร์ตหนึ่งพันเหรียญอย่างเงี้ย เปิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มี stop loss ก็พอละ เปิดไม่เกินสองเหรียญนะ เหรียญเดียวก็พอแล้วนะครับ จริงๆอ่ะนะ กันไว้นะครับ มี stop loss เนี่ยกันได้อยู่แล้ว เพราะว่าการที่เทลงหนักๆบางครั้งนะครับ stop loss เราก็อาจจะแบบมีเหลื่อมล้ำขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยความอันตรายที่ว่าอย่าไปเปิดเยอะนะครับ ประมาณไม่เกิน สิบห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ ส่วนสายสายที่ซื้อเก็บธรรมดานะครับ ก็รอหน่อยนึงนะครับ หรือไปเล่นช่วงขาลงก็ไปเล่นเหรียญดาวนะครับ ส่วนช่วงขาขึ้นก็ไปเล่นเหรียญ up คู่คู่ไปกับเหรียญหลักนะครับ อย่างเช่น บี ที ซี up บี ที ซี ธรรมดาอย่างเงี้ย ส่วนถ้าขาลงของ บี ที ซี ก็กลับไปเล่นเหรียญดาวนะครับเนี่ย ไปดูเหรียญดาวเห็นไหม เมื่อวานที่ผมทำคลิปของ บี ที ซี เนาะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก มัน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า อีกทีนะเมื่อวาน ตอนนี้ขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ละ หนึ่งสาม ละ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนะ โอ้มาคำนวณที่ผมคำนวณให้ กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย อ่า บี ที ซี ดาวนะครับ เล่นก็ต้องระวังเหมือนกัน มี stop loss นั่นแหละ เนี่ยก็กำไรแล้วตอนนี้นะครับสำหรับสำหรับ บี ที ซี ดาว ส่วนกาล่านะครับ ไม่รู้ว่ามีกาล่าดาวหรือเปล่านะครับ ถ้ามีวันข้างหน้าผมจะมาอัปเดตให้เนาะ ถ้าไปดู อ่า เอ็ม เอ นะครับเนี่ย มันเพิ่งตัดกันลงอ่ะ ศูนย์จุดสาม นั่นเองนะครับเนี่ย จุดเริ่มต้นนะครับ ต้องไปดู ศูนย์จุดสาม อยู่ที่ไหนเนี่ย ก็คือเนี่ย ศูนย์จุดสองเก้า นั่นเองนะ ที่ผมวางราคาไว้ ก็แค่รอนะครับ รอเวลานะครับ อ่า รอเวลาให้มันลงมานั่นเองนะ ถ้าถามว่าลิฟต์มันลงมาลิฟต์จริงๆมันลงลิฟต์มาแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยก็คือลิฟต์ตรงนี้นั่นเองนะครับ แท่งเดย์นั่นเองนะครับ แต่ถามว่าทำไมมันมาจุกจิกอยู่แถวเนี้ย ก็ดูนะครับ มีจุดที่มีคนรับของแถวนี้อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร จุดเนี้ยกว่าจะผ่านลงมาได้มาเจอจุดนี้อีกนะครับ เท่ากับว่า ศูนย์จุดสองเก้าสาม ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดสามศูนย์สาม เนี่ย สองเป้ารองเนี่ยยังถือว่าเป็นโอกาสดีที่น่าลุ้นนะครับ เพื่อขึ้นไปข้างบนเนาะ แต่ถามว่าขาขึ้นน่ะ มันจะยากกว่าขาลงแค่นั้นเองนะครับ ส่วนขาลงเนี่ยมันนะครับ มันบอกเลยว่ามันนะครับ เพราะเรารู้ว่าจุดข้างบนมีอะไรเนาะ ถ้าใคร ถ้าใครดูในจุดนี้เป็นนะครับ ก็สนุกสนุกกับ Bitcoin ทุกวันนะครับนะเล่นสั้นกันไปนะครับอย่าไปเล่นยาวเนาะไม่งั้นไม่สนุกนะครับ ผมก็เริ่มติด Binance ไปแล้วนะทุกวันนี้ไม่ไม่เป็นอะไรทำอะไรเลย เช้ามาก็เปิด Binance นะครับ ผมต้องไปบำบัดแล้วช่วงนี้นะครับ อ่าอยู่ห่าง Binance ให้มากนะครับ หรืออยู่อยู่ห่างกราฟให้มากก็ไม่ได้เนาะต้องมาทำกราฟทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็ยิ่งดูก็ยิ่งมันนะครับ ก็ดูไปด้วยศึกษาไปด้วยนะครับ ใครที่ตามผมได้ก็ตามผมทันก็สนุกไปด้วยนะครับ ก็ได้ตังค์นะครับเนาะยังไงก็ลองลองดูนะสำหรับกาล่านะครับ เดี๋ยวผมไปดูเหรียญอื่นบ้างนะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ